ค่ะนี่ก็ร้านซองโดรเนาะจะให้ดู
Ça sera celui-là, hein. Madame? Je vais pas vous chercher l'autre en taille deux.
ตกใจนึกอะไรเนี่ยอันนี้อันนี้สวยนะ สวยเนาะ นี่อันนี้เจชอบมากเนี่ย ดูดิ สวยอะ เดี๋ยวดูดิราคาเท่าไหร่เรามาเช็คกันดีกว่า เออไม่รู้ราคาอยู่ไหน โอ้ยอยู่ล่างนะดู สามร้อยยี่สิบห้ายูโรก็ตกประมาณหมื่นกว่าบาทเอง หมื่นบาทเอง อันนี้นี่เมืองไทยเคยเห็นขายนะ เป็นแบบได้ อันนี้สวย โอ้อันนี้ยิ่งสวยที่เขาหยิบไปอะเธอผมว่าเขาไม่ได้ฟังภาษาไทยไม่ออกเนาะ นี่อันนี้อันนี้สวยมาก อันนี้ เนี่ยอันนี้สวยมาก ใครเอาไปหาขายหน่อยในเมืองไทย แบบนี้สวยอันนี้ก็โอเคเห็นในทั่วไป อืม นี่คือแสบตาหน่อยเนาะ นี่อันนี้อันนี้อันนี้สวยเนี่ย ก็ไปสามารถประยุกต์ได้เป็นแบบ สร้อยคอเป็นทองเป็นเพชรอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อันนี้สวยแบบนี้ อันนี้ก็งามการตัดเย็บของเขานั้นยี่ห้อยี่ห้อซองโดรนี่ก็คือดังมาอยู่เนาะ อันนี้ก็ปักแบบโอ้ยจมูกแซมยุรนานไปถึงไหนเนาะ นี่นี่อันนี้นี่นี่สวยคล้ายๆเมืองไทยเลยอ่ะ เนี่ย โอ้คล้ายๆเมืองไทยเนาะเมืองไทยขายตัวห้าร้อยมั้งเจ๊ว่า นี่ก็เอาเรื่องอยู่แต่ผ้าดี อันนี้อันนี้สวยสไตล์ Chanel ทวีตทวีต โอ้อันนี้งาม หาได้เปรียบขายแถวพัทยาเนี่ยเหมาะ ถ้าใครเป็นอ่า แฟนๆของยีนเนี่ยก็เหมาะเลยค่ะ เดินเดินไปก็ต้องเช็คกระเป๋าเป็นระยะ เดี๋ยวหันมากระเป๋าเจ๊หายวิบไม่ไหวนะ อุ้ยนี่น่ารัก
Mais ouais, trente, quarante-cinq, on commence à tomber.
อันนี้น่ารักอันนี้น่ารักเนี่ย
Voilà, ça.
แต่มีอันนึงที่เจ๊ชอบนะ เออเนี่ย อันเนี้ยคือสวยมากเห็นปะกระโปรง และอันนี้ก็เนี่ยคิดดูด้วยใส่อย่างเงี้ยเข้ากันอ่ะโอ้ยจะกรี๊ด อุ้ยบองชู อันนี้ก็นี่อันนี้ก็น่ารักทำไมมันเล็กจังวะ อืม เนี่ยเดินมามียี่ห้อแถวนี้แหละที่ที่ว่าสวยนะ ไม่รู้มันคนเราก็สวยไม่เหมือนกัน